แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 154 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 หาผลบวก ข้อ 1 เศษ2ส่วน3บวกเศษ1ส่วน3เท่ากับตัวส่วนเหมือนกันนะคะเป็น3กับ3นำตัวเศษมาบวกกันเลยค่ะ2บวก1เท่ากับ3ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียวก็เท่ากับ เศษ3ส่วน3เศษเท่ากับส่วนหรือมีค่าเท่ากับ1ข้อ 2 เศษ2ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4ตัวส่วนเท่ากันนะคะเป็น4กับ4นำตัวเศษมาบวกกันเลยค่ะ2บวก1เท่ากับ3ตัวส่วนนะคะเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียวก็จะเท่ากับ เศษ3ส่วน4ข้อ 3 เศษ3ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5ตัวส่วนเท่ากันเป็น5กับ5นะคะตัวเศษเป็น3กับ1นำ3บวก1เท่ากับ4ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว ก็จะเท่ากับ เศษ4ส่วน5ข้อ 4 เศษ4ส่วน6บวกเศษ2ส่วน6ตัวส่วนเป็น6กับ6เหมือนกันนำตัวเศษมาบวกกันเลยนะคะ4บวก2เท่ากับ6ตัวส่วนเหมือนกันนะคะนำมาตัวเดียวก็จะเท่ากับ เศษ6ส่วน6เศษ6ส่วน6นะคะตัวเศษเท่ากับตัวส่วนหรือมีค่าเท่ากับ1อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 154